โอเคค่ะ น้องจ๋าสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ <laughs> ฉุกละหุกมากเลยป้าธัญวัฒน์มาจากไอระยองปุ๊บก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกุลีกุจอมาโอ้โหมาถ่ายคลิป
而两话也不讲半句，此刻生命在
เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิป 2 วันแล้วก็เลย คิดถึงน้องๆมากเลยก็เลย
凝聚。
วันนี้ก็เลยจะ มาถ่ายคลิปให้น้องๆ
过去里尘
แล้วก็ส่งคลิปเข้า
光会自失去了的声音。
ชิง กับครูสตาร์บนสวรรค์ป้าแดงได้ของเรานะคะ อย่าลืมนะ ว่าถ้าเห็นคลิปที่เขียนว่า
落日远去，远期望留这星星
รีฟิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา
的一刹。
ป้าธัญวัฒน์ฝากน้องๆ
风月试乱，此心
กดไลค์กดแชร์ให้ป้าธัญวัฒน์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะป้าธัญวัฒน์ฝากด้วยนะคะ
梦里总会有唏嘘。
วันนี้ก็มีอะไรสวยๆมาเสนอนะเห็นไหมเนี่ย
若果他朝此生不可与你，那个生命是
ไม้
无奈。
กระเป๋าดักทรัพย์เป็นไหมคะ มาใหม่สวยมากกระเป๋ากึ่งมงคลนะ
过去也尝尽所往日心
กระเป๋าที่ใส่แล้วเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรี
里爱的声音，
ยกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเข้ามาเต็มกระเป๋ารัวรัวรัว
就像隔世人期望丧失当天
ขายอะไรก็ขายดีขายหมดขายดีขายหมดขายเกลี้ยงเฮงเฮงเฮงนะกระเป๋าเรียกทรัพย์รุ่นใหม่น้องๆสนใจก็ทักป้าธัญวัฒน์เข้ามานะคะ
的一切。此世短暂，只身捕捉消失
มีหลายสีนะคะโอ้โหสุดยอดมี 9สีนะคะ
了的风格。
สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนื้อหนังอย่างดีนะเป็นกระเป๋ากึ่งมงคลนะ
只求望一望，
สัญลักษณ์
让爱火永远的高烧。
เป็นห่ว งดึงดู ดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้าหาตัวเรานะ
青春请你归
ป้าส่งคลิปให้ฟังอยู่นะว่าเป็นกระเป๋ากึ่งมงคลของครูสตาร์พรสวรรค์ป้าได้ของเราแล้วก็
来，再伴我一若果他朝此生不可与你，那个生命是
เป็นกระเป๋าที่เป็น แบรนด์ของคนไทยแบรนด์เดียวที่ส่งออกขายทั่ว โลก 150-160 กว่าประเทศนะคะขายดีมากมีหลายอย่างนะเดี๋ยวป้าธัญวัฒน์ก็
无奈。过去也尝尽所
จะค่อยๆเอามาให้น้องๆดูนะ
往日心里爱的声音，
สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะมีหลายสี 8-9 สีเลยนะคะ
就像隔世
ป้าธัญวัฒน์ก็ส่งรูปเข้าไปในลิงก์หลายรูปภาพนะคะน้องๆสนใจก็ทักเข้ามาสวยมากหนังอย่างดีนะสวยมากๆเลยนะ
人期望丧失当天的一切。此世短暂，只身捕捉消失了的风格。
เป็นกระเป๋ากึ่งมงคล สัญลักษณ์ห่วงกดแรงดึงดูด เจ้าเดียวของในโลกนะไม่มีใครเหมือนนะเจ้าเดียวในโลกนะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์เหลือมาแค่3 สี สีชมพูนะคะ สีชมพูสวยมากหวานน่ารักมาก แล้วก็ สีทองนะคะสวยมากนะคะสีทองสวยมากเลยเหมาะสำหรับคนสวยกระเป๋าสวยกระเป๋าเฮงก็เหมาะสำหรับคนสวยๆเฮงๆนะคะ
只求望一望，
สีน้ำเงินอมม่วงเก๋มากๆโอ้โห
让爱火永远的高烧。
ถือแล้วมีสง่าราศีแถมเป็นมงคล
青春请你归
ดูดทรัพย์ดูดสินดูดเงินดูดทองเข้ามาเต็มกระเป๋ารัวๆค้าขายอะไรก็เฮงๆปังๆนะ
来，再伴我一
โอเคนะคะ
路。若果他朝此生不可与你，那个生命是
วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ยัง วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็
无奈。
จะกิน
过去也尝尽我與心裏愛的聲音，
นั่นแหละนะคะสินค้าในระบบ TSW มีตั้งหลายแบบนะคะ
世
ป้าธัญวัฒน์ก็ว่าจะกินไอ้
喪失
ฮานาตี้นะคะ
的一切。
โอ้ยไม่ใช่ดิ
短暫，只心
กินไอ้นั่น
消失
เอเซน่า นะคะ เอเซน่านะคะ
此短暫，只心步中消失了的風格。
เอเซน่านะคะ เอเซน่าวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็กินดึกแล้วไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ากินเช้าเย็นอยู่แล้วนะคะ เอเซน่ากับฮานาตี้ผสมกันอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมอร่อยมากนะคะ เอเซน่านะคะ
แรงเหนือทุกกฎเกณฑ์กับเครื่องยนต์ใหม่ 1.0 ลิตรเทอร์โบ เปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อ All New Nissan Almera ทดลองขับที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
โอเค นะคะ อร่อยชั้นเยี่ยมอย่างนี้เลยนะคะโอเคนะคะ